มึงวั้ยแต่บ้านเลยนะสองแต่นสยอเลยเยยมเลยหาย một cái <laughs> cho mình xin cái số điện thoại của มีอะไรเลยนะครับสองคุณนครับโอบคครับน้องไร้ซสวัครับขอบคุณครับคุณแม่ท่านยองฮครวับผู้หญิงเก่งเลยนะอันนี้กับคุณนายกุ้งคับ